นี่ครับเราก็มาถึงรังแล้วนะครับ บนหัวน้ำก็ ปิดตาพอได้ครับ ได้ครับเออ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  โอ้เอาเทปว่ะ จับบ่ได้เลยอ่ะ ตอดมือผมแล้วอ่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรสหายแฟนเพลงอันเป็นที่รักนักรักนักเรียนนักเลงทั้งหลายนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกมื้อนี้มากับพานต้นนะครับเราอยู่ที่บ้านซับสมบูรณ์อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับเรามาเอาผึ้งออกจากโรงเรียนนะครับ พ่อผอให้มาเบิ่งนะครับจริงๆกับมามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่น้องแต่ว่า บ่มีความพร้อมนะครับชุดก็ใส่มากันชั้นเดียวนะครับเหลียวขึ้นไปแล้วโอ้โหผึ้งนี่มีก้อนหินคาอยู่เลยนะครับรับรองว่ากระจายคักคักเดี๋ยวเฮ็ดครบเฮ็ดหยังก่อนไปเบิ่งกันนะครับผึ้งสิเป็นแบบใดขอให้คัก
กันต่อเด้อ
โอเคโอ้นี่ดิกันตอดดิ เสโอ้ ขังบนเนี่ยตอดบ่เข้าเลยบ่ ถอดเสื้อขึ้นไปเลยซั่น
หามองเหรอ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องว่าจะเป็นแบบใดเนาะบ่รู้ว่าหัวน้ำสิดีบ่แต่ว่าเรื่องตอดนี่ผมมั่นใจเลยว่าเต็มหลังแน่นอนนะครับไปขอให้คัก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 ตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นผึ้งแล้วเลยพี่น้อง ปูนเด้อครับปูนเด้อ ก้อนหินนี่คาอยู่นั่นเลยนะพี่น้องอาจจะบ่มีก้อนนี้ก้อนเดียวนะครับ สั่นขนยาบยาบเลย มันแน่นอนนะครับอู้หังใหญ่ได้อพระต้น ระดับเมตรเลยนะครับ <laughs> เหล็กในยาวเป็นเมตร เดี๋ยวส่งสายหมานเหล็กในเอาขึ้นไปเลยครับคุณใส่สุดแดงไร้สุดอยู่บน ไปเดี๋ยวตอกทอยขึ้นจากหน่อยหนึ่งนะครับขอให้คัก หน่วยหมานเหล็กในเขากำลังขึ้นไปแล้วพี่น้อง ผึ้งอยู่นี่นะครับ ส่งโกโปรขึ้นไปให้แล้ว อ้าจุดก่อนเด้อจุดก่อนเด้อ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจุดครบก่อนพี่น้อง ทะลุ ตอดทะลุติ หางมันทะลุหรือมันตอดทะลุ โอ้หิน
ดูกล้องให้ผมดู
งามอยู่
โอ้เอาเทว่ะ
ตอดอ่ะ
นำแล้วเนี่ย
โอ้คักเลย ได้ข่าวว่าตอดแล้วพี่น้อง ขึ้นนั่งเลย โง่แท้ป่ะเอาผมแล้ว เอาผมแล้ว
ดูกล้องให้ผมเนี่ยมันติดอยู่
ติด คนเบิ่งห้าพันเลย
คนดูห้าพัน
เออ เอาเอามีดแล้วติ มีดเอาแล้วติ
เอาแล้วเดี๋ยว
เออโอ้ตอดคักเลยว่ะพี่น้อง ตาปิดบ่ โอ้ปิดตาบ่เนาะ เออเออตอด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  ตอดครับ ตอดแล้วครับตอดแล้ว คุณเอ้ยตอดได้คักแล้วเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว รอผมกัน
หนีบกล้องให้ผมเด้อ ตอดคักครับบ่ตอดเต็มเลย ตอดเต็มเลย
ตอนผมคักอยู่ ตอนไม่เข้าอ่ะ
ตอดบ่เข้าแล้วเจ้าผมตอดเข้าอ่ะ เริ่มบ่ย้านควันว่ะ
นี่ครับเราก็มาถึงรังแล้วนะครับ บนหัวน้ำก็ ปิดตาพอได้ครับ ได้ครับเออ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  โอ้เอาเทวะ จับบ่ได้เลยอ่ะ ตอดมือผมแล้วอ่ะ ดูก้อนหินครับลูกใครมัน เอามาโยนใส่ครับ อ้าวปวดจังไอ้หนุ่ม
ผมกระปวด เอาเลยครับหนีบเลยครับทุ่งในกันหนีบครับ
กลัวควันเลยครับไม่กลัวควันเลยครับ โอ้ย หิน หินครับหิน
หิน เอ๊ะ จับดีๆเด้อ ต้องเอาออกเบิดเด้อพี่น้องบ่งั้นเด็กน้อยมากวนก็สิตอดคือเก่านะครับ
ครับตัวอ่อนนะครับ
เอาพาดไว้ก่อนยังบ่ต้องใส่ถุงก็ได้ตัวอ่อนนะ
มันคือบ่ยานควันวะ ตายแท้วะ
ไปปัดมันเวลา น้ำบ่ลามคอนสิ
น้ำมาลามคน เด็กมาลาม โอ้หลายแม่เลยนี่
อุ้มกระหลายแม่ตอดมือทะลุเบิดว่ะ
ตรวจผมว่าผมเลย
<laughs> บ่ย่านมีดเลยติ
นี่โอ้ว่าเนี่ย
มีดหมอ หัวน้ำพอสองโลย่อนไปเลย สอดนะครับ จะไปท่ามันเมีย สอดแท้แล้ว ถอดหมวกบึงดีๆเด้อ น่าตัดหัวน้ำอ่ะ <laughs> คิดสอนปน
ครับ โอ้ได้พอรู้บ่เนี่ยนะไอ้น้ำ
เป็นยัง
ฮอดโลบ่เนาะ
เป็นแบบใด
ขึ้นน้อยแท้
ก้อนน้อยหลายติ
ฮะ
ก้อนน้อยติ
น้อยเหลือ
ตาย ทำได้ก็เอา ตัดใส่ถุงเดียวไปเบิดเลย ไว้ช่างมึงก่อน น้ำมันเต็มบ่ท่านน่ะ โตเต็มว่ะน้ำบ่เต็มเนาะ อย่าเฮ็ดหลุดมือเด้อ
นี่ล่ะ
หลุดมือก็คัก ผมว่า
<laughs> ตัดยังไงวะ
ขยับไปอีกหน่อยหนึ่งบ่ได้ติ
ฮะ
ขยับตัวไปอีกหน่อยหนึ่งบ่ได้ติ
หยับไอ้ยังก็
ยับตัวเจ้าของน่ะขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง
มันคาไหมน่ะ
ค่าไหม เอาแล้วแต่สิเฮ็ดซะน่ะ ถ้าถ้ามันเหี่ยลงหลุดมือก็ไปเว้ากับผอเอาเองนะผมบ่ได้เป็นคนตัด
คอยโดดทับเด้อ โดดโดดรับเด้อ
โอ้โหบ่แม่นเลย ผมว่าหลุดมือครับพี่น้อง มึงลักษณะแล้วอะ เบายองแยงโอ้ทางหน้าเบิดด้วยนะ
ฮะ
เหลือทางหน้าพูดอ่ะ
เดี๋ยว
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 เดี๋ยวยัง
ทำไม โอ้ยพอ สองโลไปเลย
เออนั่นแหละอันนั้นก้อนนั้นของเขาก้อนติดอยู่ที่เหลือว่าท่านได้ตัดของพอ เราเล่นสื่อๆเด้อพี่น้อง อู้ตอนผมเต็มเลยว่ะ จับดีๆจับดีๆ
เบิดวะ
แมน จากเบิดบ่เบิดบ่รู้เอารถ แม่เต็มเลยหลังแม่มันใส่เลย เบิดแล้วล่ะ
นี่ครับรังมันครับ สุดยอดดุครับดุ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันด้านล่างนะครับเดี๋ยวลงนะครับ
ก็มาสรุปผลงานกันพี่น้องก็อยู่ใต้ต้นผึ้งนี่แหละ ผึ้งก็อยู่ตรงนั้นนะโอ้โหหายครับครับเต็มมือเลยไป โอ้โหนั่นใส่หมวกแล้ว นี่ผลงานนะครับหัวน้ำโอ้ได้พอสองโลย่อนบ่ น่าจะพอถึงนะครับ หน่อยเดียว
ฝนตกเด้
ฝนตกนะครับอันนี้ก็หั่งครับต้องเอาออกบ่งั้นต่อเด็กน้อยครับน้อยมากวนครับดูครับพี่น้องโลโก้ความหาย มันยังกระติกมายิงมาเม็ดปากข่า
หมอเขามาปลูก
ของดีด้วยเนี่ย
เขามาปลูก
<laughs> ของดีด้วยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเอาผมลูกเอาลูกเอาลูกลูกลูกไว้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  ใส่หมวกก่อน ต่อด้วยครับเนี่ยโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเดี๋ยว คลิปหน้าสิได้พอเพิ่งสิถือต่อดีบัวกับไปลุ้นกันนะครับผมเป็นมืออาชีพด้วยพี่น้องมั่วทั้งนั้นเลยคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ